ความล้มเหลวของการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ของกัมพูชา กับตัวเลขนักท่องเที่ยวทั้งประเทศ ในช่วง 3 วันของเทศกาลที่ 55,000 กว่าคน โดยมีเพียง 13,000 กว่าคนที่เดินทางไปยังเมืองเสียมราฐ สถานที่จัดงานอังกอร์สงกรานต์เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า เบื้องหลังความสำเร็จของการท่องเที่ยวไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์ ให้นักท่องเที่ยวรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกันด้วย ตามที่เราได้นำเสนอไปในคลิปก่อน ว่ายังมีเรื่องของความพร้อมในด้านอื่นอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ความปลอดภัย โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ระบบขนส่งสาธารณะ รวมถึงสินค้าและบริการต่างๆ ที่ทำให้การท่องเที่ยวในแต่ละครั้งสมบูรณ์แบบ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้ไทยมีความแตกต่างไปจากประเทศอื่นๆในภูมิภาค ภาพของความห่างชั้นระหว่างไทยและกัมพูชาในเรื่องของการท่องเที่ยวถูกทำให้เห็นชัดเจนมากขึ้น เมื่อแหล่งท่องเที่ยวดาวรุ่งในย่านอาเซียน อย่างเวียดนาม ถูกทั้งสื่อและผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นวิเคราะห์ว่า รายได้ที่ทำได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ยังถือว่าเป็นเพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องนำมาเปรียบเทียบกับประเทศไทย การที่ประเทศที่เหนือกว่ากัมพูชาในทุกด้านอย่างเวียดนาม ยังต้องมีการบ้านให้ทำอีกมาก ความล้มเหลวของงานอังกอร์สงกรานต์จึงเป็นเรื่องที่ไม่เกินความคาดหมาย สื่อดังของเวียดนาม VN Express ได้ลงบทความถึงปัญหาการท่องเที่ยวของประเทศ ทั้งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจการท่องเที่ยวของเวียดนามเอง และปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยสื่อดังกล่าวได้รายงานว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากที่เดินทางเข้ามายังเวียดนาม ต่างบ่นถึงปัญหาของทางเลือกในการช้อปปิ้งและความบันเทิงในยามค่ำคืนของเวียดนามที่มีให้เลือกน้อยมาก รวมถึงประสบการณ์ในการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพต่ำ แถมยังมีการใช้จ่ายในการท่องเที่ยวน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย โดยสื่อของเวียดนามได้ทำการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวจากชาติต่างๆ ที่ความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมา โดยนักท่องเที่ยวจากอินเดียรายหนึ่งที่ชื่อชามามารินาวเผยว่าเขาได้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองโฮจิมินห์เมื่อเดือนที่ผ่านมา แต่แทบไม่มีโอกาสใช้จ่าย เพราะไม่มีอะไรให้เที่ยวชม และไม่มีกิจกรรมด้านความบันเทิงให้เลือกทำมากนัก ถ้าไม่นับพิพิธภัณฑ์ และสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์แล้ว ถ้าไม่มีอะไรให้เที่ยวเลยในเมืองนี้ มันเป็นเมืองที่น่าเบื่อ ถ้าเทียบกับกรุงเทพ สิ่งที่เขาทำได้ มีแค่การไปหาอาหารข้างทางรับประทานเท่านั้น เขามาที่เมืองนี้ครั้งแรกในปี 2017 ผ่านไป 6 ปีแล้ว แต่ไม่มีอะไรใหม่เกิดขึ้น ที่กรุงเทพคุณมีอะไรให้เที่ยวชมมากมาย ค่ำคืนในกรุงเทพมันดูคึกคักกว่าโฮจิมินห์ มีทั้งไนท์คลับและตลาดกลางคืนมากมายที่เปิดไปจนถึงเที่ยงคืน โดยสื่อเวียดนามเปิดเผยว่า ค่าใช้จ่ายสำหรับ 4 วันที่นักท่องเที่ยวจากอินเดียรายนี้จ่ายไปในโฮจิมินห์อยู่ที่ 1,000 เหรียญสหรัฐ แต่ถ้าเป็นที่กรุงเทพ ตัวเลขจะอยู่ที่ 1,300 เหรียญในระยะเวลาที่เท่ากัน จอห์นนักท่องเที่ยวจากสหราชอาณาจักรเผยว่าในประเทศของเขาและที่อื่นๆในยุโรปผู้คนจะออกเที่ยวหาความบันเทิงในตอนกลางคืนแต่สถานที่ส่วนใหญ่ในดานังและฮอยอันกลับปิดทำการก่อนเวลา 5 ทุ่ม อย่างที่ฮอยอันเข้ามาเดินเล่นในตัวเมืองราวครึ่งชั่วโมง ดื่มเบียร์แล้วก็กลับไปยังโรงแรม มันไม่มีอะไรให้เที่ยวในตอนกลางคืน เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อหลังจากเวลา 5 ทุ่มไปแล้ว ที่ฮอยอันไม่มีคลับบาร์มากนัก ในขณะที่วัดเก่าแก่และสถานที่ทางประวัติศาสตร์ก็ปิดทำการตอนเวลา 5 โมงเย็น หลังจากช่วงโควิด ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายของที่ระลึกต่างๆก็ปิดตัวลงไปไม่น้อย จอห์นเผยว่าเขาใช้จ่ายไปเพียง10 เหรียญสหรัฐต่อคืนในฮอยอันซึ่งหมดไปกับเบียร์และอาหารข้างทางเป็นส่วนใหญ่ มินฮีนักท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้ที่เข้ามาท่องเที่ยวที่เวียดนามเมื่อเดือนที่ผ่านมาเผยว่าเธอชอบการช้อปปิ้งมาก แต่ไม่อยากจะซื้อสินค้าใดๆจากเวียดนามอีกเพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อนในดานัง เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้หลังจากที่เธอได้ซื้อสร้อยข้อมือที่ทำจากไม้กฤษณาจากร้านใหญ่ร้านหนึ่งที่ราคา3 ล้านดงเพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณย่าของเธอ แต่เธอมาพบในภายหลังว่ามันทำจากไม้ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นไม่ใช่ไม้กฤษณาอย่างที่เธอคิด มันทำให้เธอรู้สึกแย่และผิดหวังมากเพราะมันเป็นของขวัญสำหรับคุณย่าของเธอ VN Express รายงานว่าเวียดนามเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปมานานแล้วว่าเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีราคาถูกที่สุดแห่งหนึ่งในโลก นั่นทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ได้คิดที่จะใช้จ่ายมากนักเมื่อมาที่นี่ อย่างในปี 2019 ก่อนที่จะเกิดโรคระบาดโควิด -19 จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเวียดนามมีสูงถึง 18 ล้านคน แต่พวกเขาใช้จ่ายน้อยมาก โดยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคืนอยู่ที่ 7.5 เหรียญสหรัฐเท่านั้น คิดเป็นเพียง 7.5% ที่นักท่องเที่ยวใช้จ่ายในสิงคโปร์และ 1 ใน 4 ที่จ่ายในเมืองไทย ซึ่งเป็นสถิติจากหน่วยงานการท่องเที่ยวแห่งชาติของเวียดนาม แฟมตรังลวง นักวิเคราะห์ด้านการท่องเที่ยวของเวียดนาม เผยว่าเวียดนามมีจุดขายด้านการท่องเที่ยว หรือสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่โดดเด่นไม่มากนักสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามไม่มีการพัฒนาในด้านสินค้า ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกเบื่อหน่าย และลังเลที่จะกลับมาอีกครั้ง ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยทำได้ดีในเรื่องของการพัฒนากิจกรรมในยามค่ำคืนต่างๆ โจนาธานฮันเหงียน ประธานบริษัทค้าปลีกสินค้าหรู IMEX Pan Pacific Group เปิดเผยว่าจากการประชุมในด้านการท่องเที่ยวเมื่อเดือนที่ผ่านมา การใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติในเวียดนามต่ำกว่าของประเทศในภูมิภาคนี้มาก ต่ำกว่าทั้งไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ของการท่องเที่ยวเวียดนาม นักท่องเที่ยวต่างบ่นกันมาก ในเรื่องสถานที่ช้อปปิ้งที่มีน้อย การเปิดร้านดิวตี้ฟรีตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเวียดนาม ในการสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยว วูเตบิน ประธานสมาคมการท่องเที่ยวเวียดนาม เผยว่ารัฐบาลต้องมีมาตรการจูงใจ เพื่อมีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆขึ้นมา เช่น ธุรกิจกอล์ฟเพื่อการท่องเที่ยว เพราะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นกอล์ฟในเวียดนามมีมากขึ้น อย่างในปี 2019 นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้มากกว่า 1 ล้านคน จากทั้งหมด 5 ล้านคน เดินทางมายังเวียดนามเพื่อที่จะเล่นกอล์ฟ แต่ภาษีเกี่ยวกับธุรกิจกอล์ฟเพื่อการท่องเที่ยว ที่นี่สูงถึง 30% ในขณะที่ของประเทศอื่นๆ อยู่ที่เพียง 5-7% เท่านั้น ภาครัฐควรจะต้องลดภาษีลงมา หลังจากที่บทความนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีทั้งชาวเวียดนามและชาวต่างชาติ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากพอสมควร โดยคนแรกที่เป็นชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ในด้านของระบบขนส่งหรือการเดินทาง การทิ้งขยะและมลพิษก็เป็นสิ่งที่เวียดนามจะต้องให้ความสำคัญด้วย หลายอย่างมันแย่ลง แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งมีแต่มลพิษ ประเทศอื่นๆ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าดึงดูด แปลกตาและถูกกว่าเวียดนามให้เลือก ถ้าเวียดนามไม่ยอมพัฒนา นักท่องเที่ยวก็จะค่อยๆน้อยลงไปทุกปี มีคนเข้ามาตอบกลับว่า ใช่เลย พวกเขาใช้เวลา 10 ปีหลัง ไปกับการสร้างอพาร์ตเมนต์ที่น่าเกลียดตามชายฝั่ง ซึ่งมันทำลายบรรยากาศสวยๆแถวนั้นไปหมด อาคารสูงก็กลายเป็นสลัม เสียสายตาทั้งนักท่องเที่ยวและคนเวียดนามเอง หลังก่อสร้างเสร็จก็ไม่มีอะไรทำต่อ มันเลยเป็นเหมือนอาคารเมื่อ 10 ปีก่อน พวกขยะและมลพิษต่างๆก็แย่ลง งบประมาณเพียงน้อยนิด ถูกใช้ไปกับเรื่องฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อีกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกว่า คุณชามา คุณควรต้องทำการบ้าน ก่อนที่จะมาเที่ยวเวียดนาม ที่คุณบอกว่าเวียดนามไม่มีอะไรให้เที่ยวชมมากนัก ลองค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเวียดนามจาก Google ดูก่อน คุณจะตะลึงกับสถานที่ท่องเที่ยวจำนวนมาก หวังว่าวิธีการนี้จะช่วยคุณได้ คนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เมื่อ 15 ปีก่อน ตั้งแต่นั้นมาการพัฒนาที่มากเกินไปในดานัง นาตรัง ซาปา ดาลัด และอีกหลายเมือง ซึ่งเต็มไปด้วยอพาร์ตเมนต์ที่น่าเกลียด ราคาถูก และไม่มีคนเช่า ได้ทำลายบรรยากาศ และเสน่ห์ของเมืองไปทั้งหมด มลพิษและขยะตามข้างถนน ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก ฮาลองเบย์หลายครั้งถูกเรียกว่า เป็นอ่าวแห่งถุงพลาสติก หลายอย่างที่เมื่อก่อนถูกมองว่ามีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ตอนนี้มันเละเทะไปหมด โครงสร้างพื้นฐานและการบริการต่างๆ จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างขนาดใหญ่ มีชาวอังกฤษเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า แล้วพวกนักท่องเที่ยวที่เบื่อคลับบาร์ในเมืองไทย เลยเดินทางเข้ามาเที่ยวในเวียดนามล่ะ เวียดนามต้องการนักท่องเที่ยวพวกนั้นจริงๆหรือ มันยังมีปัญหาที่คนพวกนี้อาจจะสร้างขึ้นมาได้อีก การทำความสะอาดเมือง การให้บริการที่ดี ความปลอดภัยตามท้องถนน และปัญหามลพิษทางเสียง จะทำอย่างไร ไม่มีคลับบาร์ที่เปิดเกินเวลา 5 ทุ่ม ตามเมืองต่างๆในเวียดนามหรือ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มีคนเข้ามาตอบว่า พวกคลับบาร์ที่คุณพูดถึง มันเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆเท่านั้นในเมืองไทย ความแตกต่างมันเป็นเรื่องของสิ่งที่น่าสนใจ รอบๆสถานที่พวกนี้ต่างหาก ซึ่งมันหาได้ยากในเวียดนาม เพราะมันมีแต่ไซต์งานก่อสร้าง อีกคนหนึ่งเข้ามาตอบว่า ผมก็มองเห็นจุดเดียวกัน เวียดนามต้องจัดการปัญหาพลาสติกที่มีมากมายตามชายหาดและในแม่น้ำลำคลอง จัดการพวก sex tour และอาชญากรรมต่างๆให้น้อยลง ให้มีการทำ e-visa แบบ 90 วัน และมีวีซ่า retire แบบ 1 ปี พร้อมบังคับให้มีการทำประกันสุขภาพที่ราคาไม่สูงมาก เช่นราว 3,600 เหรียญสหรัฐต่อปี มีชาวต่างชาติคนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ชาวต่างชาติไม่ควรจะมาเวียดนาม เพื่อทำในสิ่งที่พวกเขาทำอยู่แล้วในประเทศของพวกเขา การเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี ควรจะต้องเป็นคนที่ชอบค้นหา ปรับตัวได้ง่าย และความเคารพกับสิ่งที่เจอ คุณจะเที่ยวสนุกในเวียดนาม ถ้าคุณมีใจที่เปิดกว้าง ใช้ชีวิตในแบบคนที่นี่ใช้กัน แล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งต่างๆของคนเวียดนาม ทั้งอัธยาศัยและความเป็นมิตร ความคิดเห็นใหม่ พูดตามตรง สิ่งดึงดูดใจของเวียดนามที่ว่ากัน ถือว่าคุ้มค่าที่ได้เจอ ผู้คน บรรยากาศ และความเป็นมิตร ทำให้ผมกลับมาที่นี่ 1-2 ครั้งต่อปี ตั้งแต่ปี 1993 มาแล้ว มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง อย่างโรม ปารีส และลอนดอน แต่คงไม่มีอะไรที่สามารถนำมาเทียบกับคนเวียดนามได้ ความคิดเห็นต่อไปโดยชาวเวียดนาม ผมไม่เห็นด้วย การใช้ชีวิตของชาวต่างชาติ แตกต่างไปจากคนเวียดนาม เวียดนามมีคลับบาร์น้อย ก็เพราะว่ามันเป็นวิถีของชาวเอเชีย พวกเราไม่ได้มีมุมมองที่ดี ต่อคนที่ชอบออกไปเที่ยวกลางคืน โดยเฉพาะเยาวชน ในขณะที่ชาวยุโรปและอเมริกัน เปิดกว้างในเรื่องนี้ และมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องที่พวกคุณบอกว่า เวียดนามมีอะไรให้ซื้อหรือใช้จ่ายน้อย เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ แต่พอร้านค้าบางแห่งคิดราคาสูง พวกคุณกลับมาบ่นว่าราคาสูงเกินไป รัฐบาลของเราพยายามให้ประเทศเดินหน้าไปในทิศทางของการผลิตเพื่อส่งออก และดึงคนเข้ามาท่องเที่ยวด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมาก ฉะนั้นโปรดอย่ามองแค่ด้านเดียว มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ผมเคยตีกอล์ฟในเวียดนามเพียงครั้งเดียว เล่นในสนามที่ถือว่ามีคุณภาพในระดับธรรมดาทั่วไปในเมืองไทยในช่วงของบ่ายวันพุธ ในเวียดนามค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 175 เหรียญสหรัฐต่อคน แต่ในกรุงเทพผมจ่ายแค่ 50 ถึง 75 เหรียญเท่านั้น แต่ได้รับการบริการที่ดีกว่า การได้รับการบริการที่แย่กว่าในราคาที่สูงกว่า ถือว่าเป็นความซวย2ต่อ มีคนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ผมเห็นด้วยในเรื่องของการช้อปปิ้ง ในฮอยอัน ร้านค้าส่วนใหญ่ในย่านเมืองเก่า จะขายสินค้านำเข้าราคาถูกจากจีน อย่างเช่นเสื้อยืด กระเป๋า เสื้อผ้าต่างๆ และทุกร้านก็ขายสินค้าเหมือนๆกันหมด ชาวต่างชาติคนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบประวัติศาสตร์ แต่รู้สึกเสียใจและเจ็บปวด เพราะฉันไม่เคยเจอไกด์ท้องถิ่นที่มีการศึกษาดีแม้แต่คนเดียว พวกเขาไม่มืออาชีพเลย ไม่มีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับประเทศของพวกเขาเอง ฉันเจอมาเยอะในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมา ไกด์นำเที่ยวที่มีความรู้ที่ดีจะเป็นชาวต่างชาติในช่วงก่อนโควิด ซึ่งทำงานกับบริษัทนำเที่ยวของต่างชาติ พวกเขารู้วิธีสื่อสารที่ดีกับลูกค้า พวกเขาใช้เวลาในการศึกษาประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และตำนานต่างๆของเวียดนาม พวกเขามักจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ ให้ความทรงจำที่ดี จนทำให้อยากจะกลับมาเที่ยวอีกครั้ง ถ้าเวียดนามต้องการพัฒนาการท่องเที่ยวให้อยู่ในระดับที่สูง พวกเขาควรจะต้องมีองค์กรที่เหมาะสมที่เป็นมืออาชีพมากกว่านี้ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างออกไปว่า เรื่องนี้ไม่ถูกต้องนัก ไม่ใช่นักท่องเที่ยวจากตะวันตก จะมาเที่ยวเวียดนาม เพื่อมาเที่ยวไนท์คลับเพียงอย่างเดียว และอยู่เที่ยวดึกๆดื่นๆ เราพบว่าคนเหล่านั้นมักจะเป็นคนเวียดนามมากกว่าที่ชอบจะเที่ยวในแบบนี้ มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ผมคิดว่าเราควรทำการต่อต้านคลับบาร์ต่างๆในฮอยอัน มันทำลายบรรยากาศของเมืองโบราณ ทำให้กลายเป็นเหมือนเมืองใหญ่ที่วุ่นวายอื่นๆ และทำให้เมืองขาดอัตลักษณ์ไป มีชาวต่างชาติเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่า ไม่มีไนท์คลับในเมืองเก่านะ แล้วในตอนกลางคืนมันมีบรรยากาศแบบไหนที่น่าสนใจพอในเมืองเก่าล่ะ ซึ่งคนเดียวกันนี้ได้แสดงความคิดเห็นใหม่ว่า ฮอยอันในตอนกลางคืนเงียบเหมือนป่าช้า การหารถแท็กซี่หลัง3 ทุ่มเป็นเรื่องยาก แต่ก็ยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ การหาของรับประทานในตอนดึกก็เป็นเรื่องยาก มันมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวแบบนั้น ในเมื่อสถานที่ต่างๆ ปิดทำการแต่หัวค่ำ มีคนเข้ามาตอบว่า ก็เพราะฮอยอันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวในตอนกลางคืนไงล่ะ คนต่างชาติคนใหม่เข้ามาบอกสั้นๆว่า เงินมาก่อน บริการมาทีหลัง คนใหม่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ใช่เลย ซื้อเยอะๆ นั่นคือสิ่งที่ยังขาดอยู่ และกลางคืนก็น่าเบื่อด้วย พูดตามความจริงดีกว่า ดานังสวยกว่ากรุงเทพเป็นพันเท่า และเวียดนามก็สวยกว่าเมืองไทยในทุกด้านด้วย ชาวต่างชาติคนก่อนหน้านั้นเข้ามาตอบอีกว่า เวียดนามดีกว่าเมืองไทยหรือ พร้อมหัวเราะ ชายหาดส่วนใหญ่ของเวียดนามมีแต่ขยะและถูกทำลายในระดับที่น่าใจหาย และนั่นก็คือความคิดเห็นทั้งหมดต่อการท่องเที่ยวเวียดนาม ซึ่งสะท้อนออกมาค่อนข้างชัดเจนว่า ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องมีการปรับปรุง ทำให้เรามองเห็นมุมที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ว่าความสำเร็จในด้านการท่องเที่ยวของไทย ประกอบไปด้วยปัจจัยในด้านต่างๆมากมาย และไทยเราก็ทำได้ดีกว่าหลายประเทศรอบข้างอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม เรายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องมีการปรับปรุง ซึ่งปัญหาซ้ำซากคงหนีไม่พ้นสแกม หรือการหลอกลวงต้มตุ๋นนักท่องเที่ยว โดยคนขับรถโดยสาร รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าบางกลุ่ม ที่มีการพูดถึงโดยนักท่องเที่ยวต่างชาติ แทบจะทุกคน เพราะแม้แต่คนไทยเองก็ยังโดนเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันมีปัญหาที่ซ้อนกันอยู่ด้วย นั่นก็คือพ่อค้าแม่ค้าต่างด้าวที่ประกอบธุรกิจโดยผิดกฎหมาย ซึ่งพบเห็นได้มากขึ้น แน่นอนว่าย่อมส่งผลเสียกับการท่องเที่ยวไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ใส่ใจกับคุณภาพสินค้าและบริการที่จำหน่าย ความเป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวก็ต่างไปจากคนไทยด้วยเช่นกัน ซึ่งหากเราสามารถแก้ไขในส่วนนี้ได้ น่าจะช่วยทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาซ้ำครั้งมากขึ้น และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับทั้งประเทศและคนไทยเอง